กลับมานิวอรุณสวัสดิ์กันนะครับเปิดช่วงนี้ด้วยการเตือนกันก่อนเลยก่อนหน้านี้เราจะเห็นแชร์ลูกโซ่ต่างๆนะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าหลอกให้ไปลงทุนหลอกให้ไปซื้อหน่วยลงทุนหลอกให้ทำนู่นทำนี่แต่ทุกครั้งจะไม่อ้างหน่วยงานราชการที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ครั้งนี้สำนักข่าวอิสราเปิดเผยนะครับว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยเผยแพร่ข่าวธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับที่ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ แจ้งเตือนประชาชนเลย
อือฮึ
คือเขาไปพบเห็นแก๊งมิจฉาชีพนะครับ
อือฮึ
อ้างว่า เป็นหน่วยงานหรือเป็นบริษัทหรือเป็นหน่วยลงทุนที่ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว ให้มาทำธุรกิจเพื่อจะชักชวนให้ ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมหรือได้รับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำฟังดีๆนะครับให้เข้าร่วมลงทุนหรือคุณสามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำพูดง่ายๆแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องชำระค่าธรรมเนียมต่างๆจากพวกนี้เช่นไปเสียค่าลงทะเบียนไปเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยหรือต้องเอาเงินไปลงทุนซื้อหน่วยลงทุนซื้ออุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก่อนที่คุณจะสามารถมีรายได้หรือมีผลตอบแทนเป็นเงินปันผลได้ ทำให้คนหลงเชื่ออย่างมากเพราะทุกครั้งมันไม่เคยอ้างหน่วยงานไงครั้งนี้อ้างโอ้โหแบงค์ชาติอะคุณมีตราแบงค์ชาติมีตราประทับมีอะไรใช่ไหมคนก็หลงเชื่อแบงค์ชาติก็เลยบอกว่าอย่าได้เชื่อเด็ดขาดนะครับเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งสิ้นแบงค์ชาติไม่เคยมีการรับประกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครเห็นท่าไม่ดี
ค่ะ
แจ้งเบาะแสหรือสอบถามไปคิดง่ายๆจำง่ายๆที่เบอร์โทรหนึ่งสองหนึ่งสาม
อือฮึ
หนึ่งสองหนึ่งสามหรือโทรสารแฟกซ์นะครับศูนย์ สอง สอง แปด สาม หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง
ค่ะ
หรืออีเมลอีเมล address เนี่ยเนี่ยเอางี้จำแค่หนึ่งสองหนึ่งสามง่ายๆผมจะบอกง่ายกว่านั้นคุณอัญชลีพร
ค่ะ
คุณอัญชลีพรรู้ดีสอนผมมาตลอด
ว่า
คุณผู้ชมครับไม่ต้องให้ใครมาเตือน ถ้ามีใครมาชักชวนให้คุณผู้ชมนะครับเอาตัดกลับมานิดนึงถ้ามีใครชักชวนให้คุณผู้ชมไปลงทุนไปร่วมซื้อของไปร่วมทำธุรกิจโดยบอกว่ามีผลตอบแทนสูงมากๆเช่นให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้เลยครับว่าหลอก จำเลยนะครับว่าหลอกถ้าดีมันชวนพ่อตาแม่ยายชวนพ่อมันก่อนแล้วครับไม่มาชวนเราหรอกครับจำไว้นะครับว่าไม่มีจริงไม่ต้องสนใจว่าสินค้านั้นจะเป็นอะไรเป็นยาลดความอ้วนเป็นไม้กฤษณาเป็นยานู่นเป็นหน่วยลงทุนเป็นซื้อขายเงินปอนด์ซื้อขายเงินดอลลาร์
ไม่มาถึงเราหรอก
ผมฟันธงให้ตรงนี้ไม่กลัวโดนฟ้องหลอกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเชื่อนะครับจำไว้ง่ายๆ
ขนาดบริษัทในตลาดหลักทรัพย์มันยังปล่อยข่าวกันเลย แล้วข้างนอกอะจะรอดเหรอ
เดี๋ยวนะ พอคุณพูดตลาดหลักทรัพย์ปั๊บ
ยังปล่อยข่าวกันเลย
ขออนุญาตร้องไห้แป๊บ เช็ดน้ำตาสักครู่ นั่นขนาดมีหน่วยงานกำกับอย่างกลต.นะครับ
ถูกไหม กำกับ
อย่างตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เขายังสามารถที่จะผิดธรรมาภิบาลได้เพราะฉะนั้นจำให้แม่นๆ
เออ ค่ะ
เราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เขา เราไม่ใช่คู่คิดคู่เขยคู่เตียงเขา ได้ผลตอบแทนดีๆ เขาไม่มาชวนเราหรอกครับ
ค่ะ นะคะ บางทีญาติเขาเขาก็หลอกค่ะ เอาข่าวนี้ต่อไม่เคย
เคยไหมโดนเคยโดนไหม
ไม่มีใครกล้า
นี่ก็บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ มาดูนะคะ เรื่องของการซื้อบ้านและปรากฏว่าบ้านเนี่ยมันมีปัญหา
อืม
แล้วก็ร้องเรียนจนสุดท้ายบริษัทเขาก็ซื้อคืนนะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวของบริษัทพฤกษา ก็ปรากฏว่าตอนที่เขาซื้อมาเนี่ยเจ้าของชื่อดรสุทธาทิพย์กำธรพิพัฒนกุลค่ะ เป็นเจ้าของบ้านอยู่ในโครงการที่พระรามเก้า ตอนนั้นมาร้องเรียนกับทางทีมข่าวของ นิวสิบแปด ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าซื้อบ้านในราคา สี่ล้านสี่แสนบาทมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ปรากฏว่าบ้านมันมีปัญหาทั้งทรุดพื้นแยกผนังร้าว แล้วก็พื้นชั้นสองร้าวด้วยค่ะ สีล่อนน้ำรั่วท่อตัน ผนังเอียง เอียงไป หนึ่งจุดห้าเซนติเมตร
โอ้โห
แล้วก็ มีการลดสเปคของวัสดุการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานแบบแปลนไม่เป็นไปตามระบุว่าทำไมมันเยอะงั้นน่ะ
เฮ้ย คุณคุณเขาเอาสิ่วแค่ไถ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 ปูนกระเทาะได้เลยนะ
เขาเรียกว่าเขี่ยเลยค่ะ
เออ โอ้โหกำแพงฉีกด้วย
ทีนี้เจ้าของเขาก็แหมระดับนะฮะ คนระดับนี้เขาก็สู้อ่ะ ก็ไปร้องทั้งภาครัฐ ไปที่สำนักงานเขตประเวศ ไปที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เรื่องก็ไม่คืบหน้า แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
อ๋อ
ทางบริษัทเขาก็ตกลงซื้อคืนแล้วล่ะค่ะ
แต่ไม่ยอมซื้อครับคือคือคือมาติดต่อยอมซื้อคืนในราคาหกล้านสามแสนโดยขอเวลาหนึ่งเดือนแต่พอผ่านหนึ่งเดือนไม่ยอมซื้อคืนครับ
ค่ะ แต่สุดท้าย อ้าว
อืม
ก็ตอนแรกคุยกันว่าซื้อไม่ใช่เหรอฮะ
อ่านะ
อ้าวแล้วทำไมเป็นงั้นนะคะ
ซึ่งทางดรสุทธาทิพย์ที่เป็นเจ้าของบ้านก็บอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ
ฟังเสียงเลยค่ะ
อืม
ตอนที่เขาเข้ามาไกล่เกลี่ยเนี่ยมันอยู่ในช่วงเดือนพฤษภา เราให้เวลาเยอะนะคะ แล้วเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะจบแค่ระยะเวลา สามสี่ วัน สุดท้ายเป็นยังไง ทิ้งเวลามากว่าหนึ่งเดือนไม่มีสัญญาณอะไรบอกดิฉันเลย แต่บอกกับดิฉันว่าซื้อคืนแน่ ด้วยราคาเท่าไหร่ ทีแรกเขาบอกอยู่ที่หกล้านสองดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ เพราะอะไร ไฟสามเฟสช็อต บ้านดิฉันเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายไปกว่าครึ่งแสนกว่า น้ำท่วมห้องนอน เฟอร์นิเจอร์เสียหายไปก็ครึ่งแสนกว่า ยังไม่รวมกับสุขภาพของดิฉันที่รักษาหมดไปตั้งหลายแสน เพราะเกิดปัญหาเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ความคงความเครียดอะไรหลายๆอย่างนะคะ เราหมดไปก็หลายแสน ยังไม่รวมถึงค่าเสียโอกาสที่ฉันจะเปิดบริษัทอีกล่ะ
ฮะ
ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะเหนื่อยทั้งบริษัทเหนื่อยทั้งคนที่โชคไม่ดี
ฮะ
ไปเจอบ้านที่มีปัญหาเนี่ยค่ะว่าจะแก้กันยังไง
อืมนะ
อ๋อซื้อสี่ล้านตอนแรกบริษัทมาตกลงว่าจะซื้อภายในหนึ่งเดือนซื้อคืนหกล้าน
ซื้อสี่ล้านสี่ อ่า อ่า
ก็สรุปว่าไม่ซื้อ
ยังไม่ทำยังไม่ทำนะอีกหลังหนึ่งก็มีปัญหาเช่นกันนะครับเป็นบ้านที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชคือมีการไปพบสองพ่อลูก
ค่ะ
อาศัยอยู่นี่นี่คือลักษณะมันมัน
นี่ไม่ใช่บ้าน
มันเป็นเพิงแล้วกันซึ่งมันถล่มแล้วแล้วพื้นที่เนี่ย
เออ
ก็เป็นพื้นที่ที่มีน้ำขังด้วยนะครับซึ่งก็ลำบากลำบนนะฮะพูดง่ายๆ
ค่ะ
ทางคุณบำรุงเลขจิตกำนันของตำบลบางจากที่อยู่นครศรีธรรมราชก็เอาคณะทำงานลงพื้นที่ก็ไปเจอครอบครัวของคุณวิรัตแก้วหนูอายุหกสิบแปดปีอยู่กับลูกชายอายุสิบหกปีชื่อพงพันธ์แก้วหนูเรียนอยู่ม สี่นะครับอยู่กันแค่สองคนคือก่อนหน้านี้เนี่ยกำนันบำรุงก็บอกว่าทำเรื่องขอสร้างบ้านให้ครอบครัวที่ยากจนเพื่อได้ซ่อมแซมและก่อสร้างแล้วผ่านมติกรรมการหมู่บ้านแล้ว โดยที่ไปสร้างบ้านหลังอื่นให้แล้วด้วยนะแต่เหลือบ้านของคุณวิรัตเนี่ยคืออย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะสร้างในที่เดิมที่เขาเป็นเพิงอยู่นี่กำนันบอกว่ามันเข้ายากมากคุณอัญชลีพรมันไม่มีถนนมันเป็นที่ที่เป็นที่ตาบอดอะ
ค่ะ อือฮึ
ขนวัสดุก่อสร้างอะไรมันก็เข้ายากลึกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้เจรจากับญาติของคุณวิรัตแล้วบอกว่าเอาอย่างนี้ใช้พื้นที่บางส่วนของของที่ดินคุณญาติคุณวิรัตได้ไหมแล้วจะสร้างบ้านให้ใหม่ก็เป็นข่าวดีที่ญาติของคุณวิรัตเขายอมแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะสร้างดำเนินการอย่างเร็วใครที่ใจบุญอยากจะอยากจะเติมเงินให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสมทบทุนก็สามารถโอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีคณะกรรมการหมู่บ้านบางใหญ่เลขบัญชี แปด ศูนย์ หนึ่ง ขีดศูนย์ขีดหก สาม สาม ห้า หกขีดเก้าได้ครับนะฮะ
อืมนะคะคนไทยช่วยกันได้ค่ะ
ฮะ
อันนี้คนตกทุกข์ได้ยากจริงๆอะนะคะ
อ่านี่นะครับเออ
บางทีอาจจะมีเงินเยอะแล้วก็ไม่ต้องการ
อืมบางคนก็ขึ้นป้ายได้ไม่ต้องการเงินภาษี แต่นี่เขายังต้องการอยู่นะครับอืม
ค่ะถ้าหากว่าไปสุรินทร์นะคะไปสุรินทร์ไม่ต้องกินสุรานะคะกินขนมจีนก็ได้ค่ะ
<laughs>
อยากจะพาไปที่ร้านขนมจีนร้านนี้ร้านนี้มีตำนานห้าสิบปีแล้ว
ครับ
ขายตั้งแต่จานละสลึงตอนนี้จานละสามสิบสี่สิบเออห้าสิบปียังไงแกก็อย่างนั้นเนาะ
ผมบอกเลยนะ
อย่างนี้ขลังใช่ไหม
ผมไปถ้าผมไปตามร้านกินข้าวนะ
คุณต้องดูแนวนี้ใช่ไหม
เห็นร้านแบบนี้เมื่อไหร่ผมเดินเข้าทันทีเลยนะ
ค่ะคุณยายฟักเนี่ยหรือว่านางลักษณ์พิมพ์ปรุอายุแปดสิบหกปีแล้วค่ะขายเมื่อห้าสิบปีแล้วจานละสลึงตอนนี้นะคะจานละสามสิบ สี่สิบแล้วแต่พิเศษหรือไม่นะคะน้ำยาปลาทูน้ำยากะทิน้ำยาพริกหวานก็มีเอออันนี้เพิ่งเห็นฮะน้ำยาพริกหวานน้ำยาลาวด้วย ปรากฏว่าไม่มีที่จะจะนั่งนะช่วงที่คนไปเต็มที่เลยอ่ะ
อืม
วันหนึ่งขายได้เป็นพันๆจานกำไรนะกำไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะสรรพากรฟังอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ก็อย่าบอกสิคุณ <laughs> นี่เราเหมือนแกล้งเขาเลยอะ
ยาย ยายบอกกับนักข่าวแล้วว่ากำไรยาย
ไม่เอาอะเราเราไม่พูดได้ไหมอะ
ยายได้เดือนเป็นแสน
โอ้โห
คุณแต่เดือนเป็นแสนมันก็ไม่ได้มากหรอก
แต่เหนื่อยนะเหนื่อยนะลูกน้องอีก
อ๋อคุณดูสิว่าในในร้านน่ะคนตั้งกี่สิบคน
อืม อ่าโอ้ยแล้วต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงใช่ไหม
อ๋อ คนตั้งกี่สิบคนสมมุติว่า
อ่า อือ
เอ่อเดือนละแสนคนสิบคนก็ได้คนละหมื่นเอง
เดี๋ยวผมขอ ขอลูบท้องก่อนนะ
อืม
โอ้แต่หิวมากนะครับ
ตกลงจะกินข้าวผัดเนื้อเค็มหรือว่าอะไรหรือหรือว่าขนมจีน
เอ่อ ข่าวต่อไปนี่ก็น่ากินอีกครับอันนี้สุรินทร์ขนมจีนนะ
ค่ะ
ที่พิษณุโลกมีข้าวพันผักหลงหลงลับแล
พิษณุโลก
พิษณุนี่ข้าวพันผักหลงลับแล
เอาอะไรไปพันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะเออเป็นร้านที่เป็นสูตรประยุกต์แบบโบราณนะครับเป็นร้านข้าวพันผักหลงลับแลเลยชื่อนี้ริมถนนรถไฟติดกับร้านมดเดินที่ตำบลในเมือง เจ้าของร้านชื่อคุณเจนจิราภารารัตน์เสถียรอายุสามสิบเก้าปีบอก จริงๆอ่ะเขาได้สูตรนี้มาจากอุตรดิตถ์แกเป็นคนอุตรดิตถ์เป็นบ้านเกิดอยู่ที่นั่นนะครับ
ค่ะ ก็รับแรงไง
ก็อาหารประจำถิ่นเพื่อสุขภาพก่อนนี้ก็ไปขายอยู่ที่อยุธยาหกเดือนก็ตอบรับอย่างดีก็เลยมาเปิดที่พิษณุโลกมันมันมีหลายสูตรด้วยนะมีข้าวพันผักข้าวเปิ๊บข้าวพันไม้หมี่ขยุ่ม คือคนที่รักสุขภาพเขาก็ชอบไงนะฮะแล้วก็ยังมีประยุกต์สำหรับคนที่ไม่ชอบผักก็มากินสูตรหมูหมักหมูแดงหมูตุ๋นขาไก่ได้ด้วยนะครับก็เป็นข้าวพันผักหมูแดงก็รับรองรายได้ก็ไม่แพ้ขนมจีนหรอกนี่นี่
ค่ะ อ่าฮะ ที่ไหนอันนี้พิษณุโลกเหรอ
ก็เหมือนกับเอาแป้งมาพันผักอีกทีใช่ไหมข้าวอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะไม่ค่อยมีน้ำมันเลยชอบหอยทอด
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ชอบหอยทอดกรอบๆอะฮะไม่มีอะฮะ
เออ ไม่มีนะครับ
อ๋ออันน้ำมันน้อยไม่ชอบ
<laughs> อีกที่หนึ่ง เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเราพาไปเที่ยวกินของอร่อยใช่เออหลวกกล้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะหลวกกล้วยที่ตลาดน้ำบางน้อย
ค่ะฮะ อืมอืม
พอเสร็จจากตลาดน้ำบางน้อยเดินมาจะขับรถกลับก็ต้องผ่านวัดบางน้อย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้วัดบางน้อยเขามี การเชิญชวนนะครับให้เราเนี่ยนำเศษสตางค์โดยเฉพาะเศษสลึงเศษห้าสิบสตางค์เศษเหรียญบาทไปบริจาคถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อที่จะสร้างศาลาเงินศาลาทองศาลานาคที่ทำจากเหรียญครับ
ค่ะ
และนอกจากนั้นในวัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติใหญ่ที่สุดในจังหวัดหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระนอนแสนเหรียญเพราะนำเหรียญสตางค์เก่าๆต่างๆที่เก่าแก่ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย กว่าแสนเหรียญมาติดตามติดตามร่างร่างของพระพระนอนองค์นี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะซึ่งเจ้าอาวาสก็บอกว่าตอนนี้ยังขาดแคลนเหรียญสตางค์เป็นจำนวนมากนะครับอยากจะทำการก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ก็เชิญชวนนะครับวัดบางน้อยอยู่ที่เลยตลาดน้ำอัมพวาขึ้นไปนิดหนึ่ง
ค่ะ ในช่วงหน้าข่าวต่างประเทศนะคะ จะเผยโฉมความน่ารัก
ฮะ
ของเจ้าชายจอร์จและเจ้าหญิงชาร์ลอตค่ะ ในขณะที่เสด็จเยือนโปแลนด์พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ครับ